มากันอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะคะ กับนี่เลยโรงแรมฟองสบู่นะคะ ชื่อว่าบาเลบูเล่นะคะ ไปดูกันค่ะ คานส์ค่ะเป็นเมืองริมชายหาดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในฝรั่งเศสนะคะ แต่ก็ใช่ว่าคานส์จะมีแต่โรงแรมหรูหราระดับ high class เท่านั้น เพราะโรงแรมที่มีรูปทรงแปลกตา เหมือนอยู่ในโลกเหนือจริงก็เหมือนกัน นั่นก็คือ Palais Bulles นะคะ หรือ Palace of Bubbles ค่ะ โรงแรมที่มีห้องพักสถานที่จัดเลี้ยงห้องโถงและห้องรับแขก ผู้เข้าพักที่เป็นรูปฟองสบู่ ที่รับรองได้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเลยล่ะค่ะ นอกจากจะเป็นโรงแรมนะคะที่จะพาแขกทุกคนเข้าไปในโลกแห่งฟองสบู่แล้วปาเลบูเล่นะคะก็ยังเป็นสถานที่ที่แบรนด์หรูนิยมมาจัดแฟชั่นโชว์เปิดตัวเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่อีกด้วยค่ะ โดยแบรนด์ Christian Dior นะคะก็เพิ่งจะมาเปิดตัวแฟชั่นเสื้อผ้าคอลเลกชันล่าสุดไปในเดือนที่แล้วนี่เอง ส่วนที่ตั้งของโรงแรมค่ะที่อยู่บนเนินเขาและรายล้อมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดแถมยังมีวิวเป็นชายทะเล ที่มองเห็นจากทุกห้องพักก็ทำให้ปาเลบูเล่นะคะเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่บนทำเลที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองคานส์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะสระว่ายน้ำวิวชายทะเลนะคะที่ทำให้แขกผู้เข้าพักมีความรู้สึกเหมือนว่ายน้ำอยู่ในทะเลแถบเมดิเตอร์เรเนียน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโรงภาพยนตร์และโรงละครกลางแจ้งนะคะที่รองรับผู้ชมได้ไม่ต่ำกว่า 500 คนอีกด้วย ราคาห้องพักมาตรฐานต่อห้องต่อคืนอยู่ที่ 1,125 เหรียญสหรัฐนะคะหรือประมาณ 38,000 บาท แต่ถ้าหากจะเช่าห้องจัดเลี้ยงสำหรับจัดงานต่างๆสนนราคาอยู่ที่ 13,500 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 450,000 ต่อวัน ซึ่งก็ทำให้ปาเลบูเล่นะคะเป็นโรงแรมที่กำลังได้รับความนิยมจากแบรนด์ดังต่างๆในฝรั่งเศสที่มาจัดงานอีเวนท์ที่โรงแรมแห่งนี้แทบจะทุกสัปดาห์เลยล่ะค่ะ
And it is without a fight I fall back to the ground. It's what you do to me.
เก๋ไก๋มากเลยทีเดียวนะคะ ส่วนมากโรงแรมนะจะทำรายได้จากงานอีเวนต์นี้ด้วยนะคะ ใครที่จะสร้างโรงแรมก็ต้องทำให้มันเก๋ๆนะคะ ก็จะได้รับงานอีเวนต์เยอะๆด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ High Soul Happenings นะคะ และชุดพิธีกรในวันนี้ขอขอบคุณ Just p a ค่ะสำหรับช่วงนี้แพรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแพรดูสดใส ไม่น่าเชื่อคุณแม่ลูกหนึ่งเอ๊ะสดใสไหม
น่าใช่ไหม สดใสครับสดใส
โอเคเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากับ True Visions Update ครับ